บทที่สิบแปด ป้อนยา ไนท์กลับเข้าบ้านไปอีกทีตอนน้ำเดือด เธอเทน้ำลงใส่โถกระเบื้องใบใหญ่ที่ตั้งอยู่ในอ่างล้างมือ และที่มีผ้าขาวบางพาดอยู่ด้านข้าง แล้วยกเข้าไปในห้องที่มีแม่มดแอลลี่ใช้ห้องรักษาเดย์ แต่พอเข้าไป เธอก็ไม่เห็นว่าท่านหมอจะรักษาเดย์ตรงไหน ยกเว้นแต่มองเดย์อาเจียนเป็นเลือดเต็มพื้นห้อง ในขณะที่นางนั่งยองๆเท้าคางถามคำถามเกี่ยวกับปานคู่แท้ของพวกเขา ซึ่งเป็นคำถามเดิมๆ เหมือนที่นางถามเธอก่อนหน้านี้ ทำไมถึงไม่ขอนางแต่งงานล่ะ นางก็หน้าตาจิ้มลิ้มดีนะ ถึงจะไม่สวยเท่าข้าตอนสาวๆ แต่ก็ดูเรียบร้อยน่ารักดีออก พอได้เห็นไนท์เข้ามาในห้อง เขาก็ลุกขึ้นยืน ทำท่าเหมือนอยากจะเดินออกจากสถานที่แห่งนี้
ถ้าท่านไม่รักษาข้า ถ้างั้นข้าจะกลับไปที่เฮอริเทจ
ใบหน้าของเดซี่เซียจนเหมือนแผ่นกระดาษ เขาลุกเดินได้ไม่ถึงครึ่งก้าว ก็ล้มลงกับพื้น จนไนท์รีบวางอ่างล้างมือแล้ววิ่งไปประคองตัวเขา อะไร แค่นี้ก็น้อยใจ ถ้าข้าไม่รักษาเจ้า แล้วเจ้าจะมีแรงลุกขึ้นจากเตียงนี้ได้หรือ อยากตายมากได้หรือไง ถ้าตายไปยายหนูนี่จะเสียใจนะ แม่หมอมองมาทางเธอ จนพูดถูกมองหลบหน้า ท่านหมอ พวกเราสองคนไม่ได้รักใคร่กันอย่างที่ท่านคิด ในที่สุดนายก็ต้องพูดขึ้นมา
แล้วทำไมไม่รักกันล่ะ ก็สมกันดีนี่ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเคยเห็นคู่แท้มารักษาตัวที่นี่ ข้าอยากรู้จริงๆว่าปานคู่แท้จะมหัศจรรย์ขนาดไหน
แม่มดยกสองมือขึ้นปิดแก้มตัวเองเหมือนสาวรุ่น ทั้งๆที่ดูจากรัศมีในตัวนางแล้ว นางน่าจะมีอายุพันปีหรืออาจจะมากกว่านั้น
ข้าไม่เชื่อเรื่องตำนานคู่แท้ไร้สาระ พอใจหรือยัง
เดไอออกมาอีก คราวนี้พอไอเสร็จ เขาก็หมดแรงราวกับเลือดภายในกาย ได้ไหลออกจากร่างจนหมดสิ้นแล้ว ในใจหายว่าเมื่อจับตัวเขา ตัวเขาเบาหวิวและเย็นชื่นเหมือนคนไร้วิญญาณ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกโมโหแม่หมอไปกับเดย์ด้วย ทำไมนางถึงไม่รักษาเขาสักทีนะ ไนท์ขมวดคิ้วอย่างฉุนฉุน หรือเธอควรจะพาเขากลับไปรักษาที่เฮอริเทจแทน บางทีอาจจะมีความหวังมากกว่านี้ ตอนนี้บาดแผลของเธอเริ่มดีขึ้นแล้ว ถึงจะยังไม่ปิดสนิท แต่เธอก็เริ่มมีเรี่ยวแรงพอที่จะพยุงเดย์กลับไปที่เมืองไลแคนโทรปได้ แม่มดแอลลี่ดึงข้อมือของเขาขึ้นมาตรวจชีพจร แล้วก็เดินไปที่เตาต้มยา พลางเทยาใส่ถ้วยยื่นให้ไนท์
อ้าว ป้อนยานี้ให้เขา
นางสั่งไปทางไนท์ในขณะที่เธอพยุงร่างของเดย์กลับไปที่เตียงเหมือนเดิม พร้อมกับนำเอาผ้าชุบน้ำอุ่นขึ้นเช็ดเลือดบนตัวให้เขา
ข้ากินเองได้
เขาเอ่ยพลางยกมือขึ้นรับยาแต่นางแม่มดรีบดึงออก ไม่ได้ไม่ได้ให้แม่หนูนี่ป้อนโรแมนติกดี อ้าวรับไปสิ นางยื่นให้เธอแทน
ปัญญาอ่อนหรือไงท่าน ข้าก็ยังกินเองได้ ไม่เห็นต้องให้นางป้อน
เขาตอบกลับด้วยท่าทางท้าทายเหมือนเจ้าชายเดย์ผู้จองหองประจำสถาบันเฮอริเทจที่นายรู้จัก หากพอเขาพูดจบแม่หมอก็ร่ายมนต์อย่างเร็วๆจนมีแสงสีแดงเป็นก้อนกลมออกมาจากฝ่ามือของนางหลังจากนั้นนางก็ปาใส่คนไข้จนไนท์ตาเหลือกเมื่อเห็นเดย์หมดสติลงไปต่อหน้าต่อตาเธอ
<laughs> นี่ไง ตอนนี้ฉันก็กินยาเองไม่ได้แล้ว
นางแม่มดหัวเราะแล้วยื่นยาใส่มือนางหนูน้อย ท่านทำอะไรเขา โอเมก้าทำสีหน้าลนลาน และอย่างนี้ก็จะกินยาได้อย่างไรล่ะ
นั่นเป็นปัญหาของเจ้าไม่ใช่ปัญหาของข้า
แม่มดชี้นิ้วไปทางเธอแล้วเดินบิดสะโพกเดินออกไป ดูแล้วเหมือนพวกแม่เล้าของพวกสาวโคมแดงที่นายเคยเห็นบ่อยๆที่ตลาด ท่านท่านหมอ เดี๋ยวสิข้าจะป้อนให้เขาได้ยังไงล่ะท่านทำเขาสลบไปแล้วอย่างนี้ ท่านเออ นายตะโกนถามอย่างตะลีตะลานโดยเฉพาะเมื่อแม่มดแอลลี่ปิดประตูใส่หน้าเธอ
รีบๆป้อนยาเขาหน่อยข้าขี้เกียจต้องไปเคาะประตูนรกตามหาวิญญาณเขาทีหลังนะ หมอนี่ต้องตกนรกแน่ๆปากเสียขนาดนี้
นางแม่มดตะโกนกลับมาก่อนจะใช้เวทมนต์เจาะรูดูว่าคู่แท้คู่นี้จะป้อนยากันอย่างไร นายรีบเดินไปเขย่าแขนของเดย์ทั้งๆที่มีความหวังเพียงริบหรี่ว่าเขาจะตื่นขึ้นมากินยาในมือเธอ ในที่สุดเมื่อเห็นว่าลมหายใจของเขาเริ่มขาดช่วงลงเธอก็ยกถ้วยยาดื่มเข้าปากแล้วก้มลงป้อนเข้าช่องปากของเขาอย่างช้าๆ ให้ได้อย่างนี้สิ แม่มดพยักหน้าอยู่ด้านนอกและปิดช่องเวทมนต์ลง หมดห่วงแล้วคืนนี้เจ้าหนุ่มอัลฟาไม่ตายแน่
ว่าแต่กินยาไปแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าตำนานคู่แท้มีจริงหรือไม่
นางปิดปากอมยิ้มด้วยสีหน้าเจ้าเล่ห์ ถ้วยยาในมือของไนท์มีขนาดเล็กนิดเดียวแต่เธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมป้อนเท่าไหร่ยาก็ไม่หมดถ้วยสักที ยิ่งเธอป้อนใบหน้าของเธอก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆหัวใจดวงน้อยเต้นแรงจนเธอรู้สึกเหมือนอยากถอดเสื้อออกริมฝีปากของไนท์ที่จ่ออยู่บนปากของเดย์ค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆแต่แทนที่เธอจะแสบร้อนเธอกลับรู้สึกอิ่มเอมอย่างประหลาด ความอายประทุอยู่ในใจเธอ ทำไมเธอถึงไม่รังเกียจที่ต้องใช้ลมหายใจเดียวกันกับเขา เธอป้อนจนถึงอึกสุดท้าย หลังจากนั้นเจ้าชายอัลฟาก็ลืมตาขึ้นมา สีหน้าของคนไข้มีเลือดฝาดดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ใบหน้าขาวซีดก่อนหน้านี้หายเป็นปลิดทิ้ง เขาปรือตาจ้องหน้าเธออยู่พักใหญ่โดยไม่พูดอะไร แล้วก็ดึงคอเธอเข้าไปกดจูบไม่ยอมหยุด เจ้าชายเด เธอเรียกชื่อเดเพื่อปลุกสติเขา แต่ดูเหมือนทั้งเธอและเขาต่างก็อยากกอดรัดและถ่ายทอดลมหายใจของกันและกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดจับต้นคอของไนท์แน่น แล้วดันร่างเธอลงไปนอนบนหมอน เขายกร่างขึ้นทับท่าบนร่างเธอ ไนท์หลับตา รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในความฝัน เกิดจากอะไรขึ้น ยาที่แม่มดให้เธอป้อนเขาคือยาอะไรกันแน่ ยา ไนท์ดันร่างแกร่งออกจากตัว เดย์รู้สึกว่าทุกลมหายใจของไนท์ที่พ่นผ่านริมฝีปากของเขาทำให้เขามีพละกำลังมากขึ้น หน้าอกด้านซ้ายที่รู้สึกเจ็บปวดจนแทบขาดใจ ตอนนี้กลับหายใจคล่องขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เขาได้ยินเสียงที่พยายามปลุกเขาจากภวังค์แต่เขากลับถอนตัวออกจากเรือนร่างของไนท์ไม่ได้ ไม่เพียงแค่ริมฝีปากที่เดย์สัมผัสเธอ ตอนนี้แม้แต่กลิ่นเนื้อเนียนจากลำตัวเธอก็ติดอยู่บนจมูกเขา ตำนานคู่แท้มีจริงนะหรือ จะเป็นไปได้อย่างไร เดย์ถอนริมฝีปากออกจากซอกคอของโอเมก้าสาว แล้วจ้องหน้าเธอ แววตาเข้มเบิกกว้าง เมื่อเห็นว่าดวงตาคู่งามจ้องเขาอย่างตื่นตระหนก